สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ คุณสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคนอื่นได้อย่างไร ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ Oh my god LOV RP นะคะ คือถ้าออก E นี่น่าจะสะดุ้งเลยนะ X นะคะ หนึ่งตัวสุดท้าย S มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนิดนึงเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปฟัง random กันนะคะ พลังงานหวานมาเชียว น่าจะมีอะไรแบบโรแมนติกโรแมนติก น่ารักน่ารัก Page of Wands ค่ะ นั่นไงล่ะ Queen of Cups อารมณ์หวานซึ้งมาเลยนะคะ เราว่าโทน mood มันออกไปทางแบบความรักเนาะ หรือเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ ถ้า ไม่ได้พูดถึงในเรื่องความรักเนี่ย หรือว่าแบบ ไม่ได้มองหาในเรื่องนี้เนาะ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าก็จะมีเรื่องอะไรบางอย่างค่ะ ที่ทำให้ คุณมีความสุข รู้สึกดี รู้สึกอบอุ่นใจนะคะ หรือว่า ตัวคุณเนี่ยได้มองเห็นโอกาสครั้งใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้ามาในชีวิต หรือมองเห็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกดี อาจจะเป็นงานใหม่ๆ งานอดิเรก กำลังจะพาตัวเองไปเที่ยว กำลังจะไปทานอาหารอร่อย คือแบบ มันเป็นลักษณะของความคิดความหวังที่นำมาซึ่งความสุขอะค่ะ จะเป็นในเรื่องของอะไรก็ได้ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะ คนโสดเนี่ยบอกได้เลยว่าก็น่าจะแบบ อยู่ใน feel ที่เริ่มเปิดใจแล้ว อยู่ใน feel ที่ เริ่มรู้สึกดีกับตัวเอง เริ่มรู้สึกดีกับสิ่งรอบๆตัวนะคะ feel แบบ ค่อนข้าง chill นะ ไม่ได้ถึงกับว่า กระหายหรือแบบอยากมีแฟนตอนนี้มากๆ ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ คือมีก็ดีแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่แบบ enjoy อะ enjoy กับชีวิตที่ตัวเองเป็นนะคะ แล้วก็หวังว่า ถ้ามีใครสักคนเข้ามาก็คงดีเนาะเหมือนแบบตอนนี้คุณมีความสุขแล้วอะก็อยากแชร์ประสบการณ์ดีๆอยากแชร์ความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนนะคะหรือว่าอาจจะมีคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นก็ได้นะจะเป็นคนเก่าคนใหม่จะเป็นใครจะฐานะไหนอะไรไม่รู้แหละช่วงเนี้ยน่าจะมีคนที่แวบเข้ามาในรูปแบบของความทรงจำก็ได้นะคะแวบเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบ เหมือน กลับไปนึกได้ถึง memory เก่าๆอะอาจจะเดินผ่านร้านอาหารที่เคยกินด้วยกันฟังเพลงที่เคยฟังด้วยกันมันเป็น feeling ของการ นึกถึง memory ความรักความอบอุ่นที่มันทำให้คุณยิ้มได้อะ คือไม่ว่ามันจะจบลงยังไงนะมันอาจจะแบบผ่านไปนานมากแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบตอนนี้เขาไปมีชีวิตใหม่แล้วทุกอย่างต่างคนต่างแยกย้ายไปนานมากแล้วแต่อยู่ๆแบบ เฮ้ยฟังเพลงเนี้ยแล้วแบบนึกถึงเขาขึ้นมาหรือว่าไปส่องเขาหรือว่าถ้ายังเป็นเพื่อนกันอยู่เห็นเขาโพสต์เห็นเขาลงสตอรี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็นึกได้แบบเอ้ยดีใจด้วยเนาะเขาอาจจะกำลังได้งานใหม่เขาอาจจะกำลังจะมีชีวิตใหม่เปิดตัวแฟนใหม่มีครอบครัวแต่งงานหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่มันอยู่ในโหมดที่เรายินดีไปกับ คนที่เราเคยรู้สึกดีอ่ะมันเป็นโหมดแบบนั้นนะคะมันเป็นโหมดแห่งความยินดีอ่ะ ยินดีกับคนที่เราเคยรักก็ได้หรือว่ายินดีกับตัวเองที่กำลังจะมีความรักหรือถ้าแบบ โนเรื่องแบบเรื่องนี้นะไม่ได้มีใจใฝ่เรื่องนี้ก็คือแบบรู้สึกดีกับตัวเองอะนะอารมณ์ประมาณนี้อารมณ์ใจมีความสุขฟินมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาต่อใน random ของคลิปนี้กันเนาะว่าคุณสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคนอื่นได้อย่างไรนะคะ Eight of Pentacles นะคะใบแรกเลย ความมานะพยายามเป็นเลิศ เป็นคนที่มุมานะมากๆนะคะมีความ อดทนพยายามสูง <laughs> ลากเสียงสูงๆเลย Nine of Swords โอเค น่าสนใจ เหมือน feeling the แบกเลย The แบกผู้น่ารัก หรือผู้ที่แบบมีความรับผิดชอบอะไรสูงๆเนาะ มีความหนักมีความเหนื่อยอยู่บ้างอยู่เหมือนกันเนาะในใจเนาะแต่สู้ไม่ถอยเลย โหสู้จริงๆนะเนี่ยเก็บอาการไม่บอกใคร ว้าว King of Wands โอเค ขอแอบดู ใบปิดหน่อยได้ไหมเอ่ย อยากได้อีกสักหนึ่งใบขอบคุณค่ะว้าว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  <laughs> Happy Swallow ได้ไพ่พิเศษด้วยทุกคน ดีใจจังเลย โอเคค่ะ พี่ไพ่บอกว่า วิธีที่คุณสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตคนอื่นนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ช่าง โดยเฉพาะคนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะคะ จะเป็นครอบครัวของคุณเองก็ได้ จะเป็น partner จะเป็นเพื่อน จะเป็นใครก็ได้ที่แบบใกล้ใจสักหน่อยนะ อันนี้ก็คือเหมือนแบบระดับดีกรีในวิถีทางในการกระทำของคุณอะจะชัดแล้วก็จะหนักแน่นนะคะ พี่ไพ่บอกกับเราว่า ความอดทนของคุณอะเป็นเลิศ เป็นเลิศมากๆ ในความหมายของพี่ไพ่ก็คือถ้าคุณรู้ว่า ใครสักคนเนี่ยเป็นพี่น้องก็ได้เป็นน้องหรืออะไรเงี้ย รู้ว่าเขากำลังลำบาก รู้ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือค่ะ คุณจะเพียรพยายามหาหนทาง อะไรสักอย่างเพื่อที่จะช่วยให้แบบคนคนนั้นน่ะมีชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้น ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนก็ตาม คือนานเท่าไหร่ก็จะรอ แล้วก็จะพร้อม แล้วก็ยินดีที่จะทำนะคะ คือยิ่งถ้าเป็น สายเลือดเนาะ หรือว่าแบบเป็นคนในครอบครัว คนที่เราสนิทอะค่ะ เหมือนกับว่าเหมือนคุณพร้อมที่จะทุ่มเทให้กับใครนี่ทุ่มเทได้ทั้งชีวิตเลยนะ สามารถแบบ เชื่อมั่นในความดีความอะไรสักอย่างอย่างสุดจิตสุดใจอะหวังใจอยู่ลึกๆเสมอว่าอยากเห็นเขาดีขึ้น อยากเห็นเขามีความสุขขึ้น เราก็คือแบบ ลงทุนตั้งใจอะ ตั้งใจ เวลาคุณให้ใครคุณจะไม่สปอยแบบว่าโยนเงินอะไรไปเป็นก้อนๆนะ แต่ที่มันเหนื่อยอะเพราะว่าเหมือนคุณจะ ต้องให้เขาพยายามด้วยตัวเองด้วยอะแล้วคุณก็ใส่ไปสักครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันจำเป็นจะต้องหนุนกันนะ แต่ว่า จะไม่ช่วยแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ เอาปลาไปให้กินอะแต่คุณจะช่วยในลักษณะคล้ายๆกับว่าคุณจะสอนเขาว่าตกปลายังไง ไม่ว่าเขาจะดื้อไม่อยากเรียนไม่อยากทำคุณก็จะพยายามวนเวียนอยู่นั่นแหละ ทำให้เขามีสติสนใจจนได้นะคะ อาจจะแบบ พูดกรอกหูไปเรื่อยๆ หรือว่าทำโชว์เลย นี่ฉันใช้ชีวิตให้ดูเลย เธออยากมีชีวิตที่ดีเดี๋ยวฉันใช้ชีวิตให้ดีก่อนเลย แล้วเธอ happy แล้วเธอมาตามนะคะ หรือถ้ายังไม่ได้อีกยังขุนยังเข็นยากอีกก็โน้มน้าวใจกันไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีวันแบบ ถอดใจเลยอะท้อไหมมันมีบ้างอยู่แล้ว แต่เรื่องถอดใจเนี่ยน้อยมากๆ ยิ่งรักแค่ไหนนะ คุณยิ่งใส่เข้าไปเท่านั้นน่ะ เหมือนแบบความรักมันจะชดเชยความเหน็ดเหนื่อยอะแล้วเหมือนคุณจะยิ่งมีความสุขและดีใจอะคือแค่เห็นใครสักคนที่คุณรักแล้วรู้สึกดี เขาดีขึ้นสัก 1% นะโหยอินน้ำตาจะไหลอะมีความสุขมากๆ ดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆว่าแบบ คือถ้าฉันสามารถช่วยเหลือคนทั้งโลกได้อะแต่ถ้าช่วยเหลือคนใกล้ตัวไม่ได้มันน่าเจ็บใจเสียจริง ฉะนั้นก็เลยเหมือนแบบจะทุ่มเทตรงนี้ให้ได้เยอะๆนะคะ คือแบบเยอะสุดจัดเต็มเลย เขาจะไม่เห็นคุณค่าของคุณก็ช่าง คือตราบใดที่ไม่ไล่คุณออกไปจากชีวิต หรือว่าทำอะไรที่ล้ำเส้นกันจนเกินไปอ่ะ คุณจะแบบใส่พลังเต็มที่นะ ใส่หมดใส่เต็ม ตอนแรกเขาอาจจะยังไม่ค่อยเห็นด้วยหรอก แต่เดี๋ยวชีวิตเขาอะค่ะ หลายคนไม่รู้ตัวได้วยซ้ำว่าการที่มีคุณโคจรอยู่รอบๆตัว ชีวิตคนเหล่านั้นอะจะค่อยๆดีขึ้น ทีละองศามั่ง ตรงนั้นดีมั่งหรืออะไรมั่ง คือใครสักคนอะ จะใครก็ตาม ถ้าเดินผ่านเข้ามาในชีวิตคุณอะต้องได้อะไรดีๆกลับไปสักอย่างหนึ่ง มันเหมือนมันเป็นจุดประสงค์อะไรของคุณเนาะ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะคะ เกิดมาเพื่อทำความดีอะไรบางอย่าง เกิดมาเพื่อ ส่งแสงเทียนส่องสว่างในชีวิตของใครบางคน หรือว่าทำให้ใครบางคนได้ยกระดับจิตใจยกระดับฐานะความเป็นอยู่ในชีวิต หรืออะไรก็ได้อะให้มันดีขึ้นจากเดิมนิดหนึ่งก็ดี นิดหนึ่งก็เอา <laughs> น่ารักเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เรื่องนิสัยก็เน้นนะ เรื่องนิสัยอารมณ์อะก็เข้มงวดประมาณนึง แต่ถ้าแบบจัดจ้านเจ้มจนเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องเงิน เรื่องเงินคือ เหมือนคุณเป็นคนหาเงินเก่งอะจับธุรกิจเก่ง เป็นคนที่เห็นโอกาสในชีวิต มีความสามารถเยอะนะคะ มีความรอบรู้ หลายหลายอย่างหลายเรื่องเนาะ เป็นคนที่อาจจะแบบมีโอกาสในชีวิตมากมาย หรือว่าเป็นคนที่สายตา มองเห็นโอกาสอยู่เสมอ พอมองเห็นน่ะ มันก็อยากให้คนอื่นเห็นอย่างที่ตัวเองเห็นบ้างอะค่ะ เหมือนแบบ ชีวิตของคุณไปได้ดีแล้วอะ เมื่อหันหลังกลับมาแบบ อ้าว พี่น้องยังอยู่แค่นี้เอง มันทำใจไม่ไหวเนาะ หรือว่าแบบ เอ๊ะ ชีวิตเราก็ดีขึ้นดีขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่ partner เรามันยังคุกคิกคุกคิกยังไปไม่ไกลเลย จะดันเขายังไงดี จะทำยังไงให้เขา ไปยังไงอะ ไปสูงเหมือนกับเราด้วย คือไม่ใช่ว่าจะดูถูกหรืออะไรหรอกนะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับว่า คุณเองอะทำสำเร็จแล้ว ภูมิใจแล้ว ทำได้แล้วอะค่ะ คุณก็อยากส่งต่อความรู้สึกดีๆเนี้ยให้กับคนที่อยู่ข้างๆเหมือนกัน อยากให้เขาภูมิใจในตัวเอง อยากให้เขามีความสุขแล้วรู้ว่าตัวเขามีคุณค่า มีความหมาย เขาทำได้นะ เขาอาจจะขาดกำลังใจ เขาอาจจะขาดกำลังทรัพย์อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ support อะไรก็ตามอะ คุณพร้อมที่จะเป็น backup พร้อมที่จะเป็นทีม support ที่ดีเสมออยู่ข้างๆเขาอยู่แล้วนะคะ คือแบบ ขอแค่ไม่ผลักคุณออกไปอะ หรือว่าอย่า อย่าพูดอะไรให้มันช้ำใจจนเกินไปอ่ะ คุณก็จะอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนหรอก แล้วก็คือจะพยายามดึงกันไปเรื่อยๆอะค่ะ เท่าที่คุณจะทำได้นะคะ เพื่อที่ให้ ตัวคุณก็มีความสุข คนที่อยู่รอบข้างก็มีความสุขเช่นเดียวกัน มันเหมือนเป็นการกระจายความสุขอะไม่ใช่แบบคุณไปอยู่สูงส่งดีมีความสุขอยู่คนเดียว แล้วก็คนที่อยู่รอบตัวก็แหงนคอมองไป หรือว่าก็ทุกข์จมน้ำตาต่อไปอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ใช่คนที่แบบทิ้งคนอื่นไว้ข้างหลังแบบนั้นน่ะ หรือว่าหนีไปมีความสุขโดยที่ไม่สนใจใครอ่ะ จะไม่ใช่ ลักษณะของความเป็นคุณ มันจะอดรนทนไม่ได้ เดี๋ยวมันจะต้องหา หนทางกลับมาช่วย คือแบบ มันอาจจะไม่ได้ 100% นะ มันอาจจะไม่ได้ทุกคนด้วย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมแต่ละคนที่ทำมากับคุณด้วยนะคะ กับบางคนเนี่ย ให้ใกล้ชิดสนิทใจแค่ไหนอยากช่วยมากแค่ไหนอะแต่บุญมันไม่ถึงกันอะอยู่กันคนละคลื่นความถี่ พูดให้ตายเข็นให้ตายก็ได้แค่จึงนึง คือแบบได้ยกระดับมาได้แค่นั้นอะแล้วเขาไม่สามารถไปต่อแล้ว มันเหมือนกับอะไรอะ เราไปกรอกปากเอาความรู้ไปยัดใส่ปากหรือว่าเอาเงินทองไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้เนาะของบางอย่างเนี่ยตัวเจ้าของต้องอยากทำด้วยเหมือนกัน คือแบบมันต้องอย่างน้อยต้องคนละครึ่งอะจริงๆถ้าเจ๋งกว่านั้นอะตัวเจ้าของต้องมากกว่าคนที่ผลักดันนะคะแล้วมันจะไปได้ไกล แต่ก็นั่นแหละเนาะ อันนี้ก็ฝืนชะตากรรมไม่ได้เหมือนกันบางทีบาปบุญมันหนักหนาค่ะก็ถึงเวลาก็เหมือนกับ เราคิดว่าคุณก็ยังใส่เต็มนะแต่ก็คือยอมรับได้ว่ากับคนบางคนเนี่ยมันได้แค่ไหนมันได้แค่นั้นจริงๆแต่อย่างน้อยคุณตอบตัวเองได้แล้วว่า ฉันทำเต็มที่แล้วนะ ทำสุดมือจริงๆเลย <laughs> ลากเสียงให้สูงหน่อยคือเหมือนยืนยันบอกตัวเองมันเหมือนแบบ มันเหมือนคุณคอยถามตัวเองว่าอันนี้ทำดีหรือยังทำพอหรือยังเนาะคอยถามคอยเช็คตัวเองอยู่เรื่อยๆคือแบบ เป็นคนที่ห่วงคนอื่นเนาะห่วงคนอื่น รักคนอื่นอะรักตัวเองแล้วก็รักคนอื่นด้วยนะคะนี่เป็นความน่ารักมากๆเลยคือแบบ ในหัวใจมันเต็มไปด้วยความรักเนาะแล้วความรักมันล้นใจอะมันก็อยากเห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดีได้ดีได้ดีมีเงินมีทองใช้มีชีวิตที่ดีมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้ามีความสุขนู่นนี่นั่น แต่ก็ ยังไงดี ก็คงทำได้เท่าที่พลังงานของตัวคุณมีเนาะเพราะว่าแต่ละครั้งแต่ละวันเนี่ยพลังงานมีจำกัดนะคะก็อาจจะต้องแบบแบ่งให้คนที่เขาเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญเหมือนกัน ส่วนใครที่ ไม่ค่อยเห็นคุณค่าหรือเห็นคุณค่าน้อยอะค่ะ อาจจะลองให้โอกาสสัก1 2 3ถ้าเขายังยืนยันว่าเขาขออยู่จุดนี้อยู่ที่เดิมอยู่ หรือว่าแบบดื้อมากๆจริงๆอะ สุดมือสอยก็ต้องปล่อยไปเนาะมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ เราคิดว่าคุณมีแซดมีเสียใจเหมือนกันนะ เวลาช่วยใครไม่ได้อะ ปกติคนที่หันมาแล้วพยายามช่วยคนอื่น เราว่าก็มีน้อยแล้วนะ แต่คุณเนี่ย เห็นว่าตัวเองพยายามทำแล้วช่วยเขาไม่ได้แล้วแซดอีกอะแบบแซดเสียใจ โอ้น่าเอ็นดูนะคะ คือแบบห่วงใยเขาอะเนาะอยากช่วยเขาแต่เขาไม่อยากแม้แต่จะช่วยตัวเองบางทีก็ต้องกอดตัวเองไว้ว่า เราก็เก็บกำลังของเราไปต่อเอาไว้ไปช่วยคนอื่นต่อไปคนที่เขาต้องการจริงๆนะคะ แล้วเราคิดว่าอีกอันนึงอ่ะที่มันสำคัญและเป็นพลังมากๆนอกจากความอดทนที่ตัวคุณมีแล้วก็ความทุ่มเทที่คุณใส่ไปอย่างไม่ยั้งแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่ส่งกระจายความสุขให้กับคนอื่นได้ดี ในทางกลับกันอ่ะคุณก็สามารถซึมซับความทุกข์ออกจากหัวใจใครบางคนได้ดีมากๆด้วยนะคะอาจจะมาในรูปแบบของการเป็นกำลังใจก็ได้เนาะมาให้กำลังใจกันมาคอยเชียร์คอยเช็คว่า เขาทำแล้วเป็นยังไงแล้วถ้าทำแล้วผิดพลาดมาเนี่ยร้องไห้มาก็มาเนาะ มามีไหลเอาไว้ให้ซบนะคะมีมุมให้เธอได้พักนั่น จะโดนไหมเนี่ย <laughs> โดนลิขสิทธิ์เพลงไหมแล้วพูด2บรรทัดไม่น่าโดนเนาะโอเคก็จะประมาณนี้ค่ะคือ เวลาดันใครสักคนอ่ะดันยากนะดันยากดันให้เปลี่ยนแปลงอ่ะเพราะคนส่วนใหญ่จะชินกับการอยู่ใน safe zone กว่าจะดึงกันออกมาเนี่ยกว่าจะ พยายามให้เขาเปลี่ยนทีละนิดทีละหน่อยบางคนก็ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงเอาซะด้วยนะคะหรือว่าแบบ มันเหนื่อยอ่ะมันต้องฝืนตัวเองมันต้องทำอะไรบางอย่างที่มันฝืนความรู้สึกฝืนอีโก้ฝืนกิเลสฝืนความขี้เกียจ ฝืนนู่นนี่นั่นมากมายมันต้องใช้แรงฮึดๆๆๆนะคะ ก็ มันต้องอัดกำลังใจลงไปเยอะมากๆในตอนต้นเนาะอัดจนกว่าเขาจะมีแรงดีดตัวขึ้นไปได้เองอะแต่ตอนต้นมันจะสวิงเยอะอะคือทั้งคนดันทั้งคนทำอะบางทีก็กอดคอกันร้องไห้เลยอะ มันก็เหนื่อยกันทั้งคู่จริงๆอะคนดันก็อยากจะช่วยไอ้คนอยากไปก็อยากไปแต่มันยังจับจังหวะไม่ได้อะมันก็จะต้องให้เวลาสักนิดนึง ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คงจะเป็นในเรื่องของกำลังใจคุณเป็นฐานทัพที่มั่นเป็นกำลังใจที่ดีให้กับใครหลายๆคนนะคะบางทีบางครั้งวิธีการช่วยเหลือของคุณไม่ได้มีอะไรมากเลยนะมันเป็นแค่คำพูดที่ให้กำลังใจหรือทำให้ใครรู้สึกดีแค่ไม่กี่คำ แค่ไม่กี่ประโยคหรือบางทีบางครั้ง แค่คุณยิ้มโลกก็สดใสแล้วก็สว่างมากๆแล้วค่ะ เหมือนกับว่าคนบางคนอ่ะเขาอยู่ในชีวิตในมุมที่มืดบอดมานานอ่ะเขาได้เห็นแสงสว่างสักนิดหนึ่งอ่ะสักเสี้ยววินาทีอ่ะมันดีใจนะมันทำให้คนอ่ะเกิดความหวังในชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วพอมันมีความหวังมาสะกิดใจแล้วอะค่ะมันจะมีกำลังใจมันเหมือนเป็นตัว booster อะ มันอยากจะพาชีวิตไป อยู่ในที่ที่ดีขึ้นมันเหมือนแบบ มันได้สัมผัสความสุขสักชั่วระยะเวลาหนึ่งมันก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ได้ทุกข์ตลอดไปนี่หว่ามันไม่ได้ทุกข์ทุก moment นี่หว่ามันมีความสุขอยู่นะแล้วจะพาตัวเองไปสู่เส้นทางความสุขตรงนั้นน่ะยังไงนะคะเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นอย่างเงี้ยจุดเริ่มต้นดีๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ <laughs> อ่านเองแล้วเราก็ละมุนใจดีใจจังเลยที่โลกใบนี้มีคนแบบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะนี่คือคำตอบของคลิปนี้นะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย